สวัสดีครับ ทำกินเองกับคริสนะครับ วันนี้ถั่วเขียวต้มน้ำตาลครับ คริสเชื่อว่าคนในวัยเดียวกับคริสเนี่ย สมัยเด็กๆต้องได้ทานเมนูนี้กันบ่อยๆนะครับ วันนี้จะมาชวนย้อนเวลากันสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราจะประหยัดแก๊สแล้วก็ใช้เวลาไม่นาน จะได้ทานถั่วเขียวต้มน้ำตาลอร่อยๆกันนะครับ แล้ววันนี้คริสจะมีกะทิสำหรับราดหน้าแถมให้ด้วยนะครับ มาถึงตรงนี้คริสฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจช่องเล็กๆของเราบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากคุยอะไรกับคริสก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ ไปครับไปล้างมือแล้วลงมือต้มถั่วเขียวอร่อยๆกันครับ เราจะเริ่มด้วยเอาถั่วเขียวที่เราได้มานะครับ ล้างน้ำให้สะอาดครับ เราจะเอาฝุ่นผงออก ถ้าถั่วเขียวเม็ดไหนเสียเนี่ยเขาจะลอยก็หยิบออกได้เลยครับ เราจะซาวน้ำอย่างเงี้ยนะครับ สักประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับ หรือว่าจนกว่าเพื่อนๆจะเห็นว่าสิ่งสกปรกหมดไปแล้วน้ำใสสะอาดสวยงามนะครับ พอล้างเสร็จสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาต้มถั่วเขียวกันครับ ใส่ถั่วที่ล้างแล้วลงไปในหม้อเลย แล้วก็เติมน้ำนะครับ คริสจะเติมน้ำลงไปให้สูงกว่าถั่วประมาณหนึ่งองคุลีนะครับ หนึ่งองคุลีเนี่ยคือข้อนิ้วข้อแรกจากปลายนิ้วถึงรอยพับแรกของนิ้วมือนะครับ เรียบร้อยแล้วเราจะต้มด้วยไฟกลางประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ระหว่างต้มเนี่ยให้เพื่อนๆคอยเช็คด้วยนะว่าน้ำเนี่ยแห้งหรือเปล่า เพราะว่าเราใส่น้ำลงไปไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ถ้าน้ำแห้งก็ให้เติมได้นะครับ พอครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามีเม็ดถั่วเขียวบางส่วนนะครับ เริ่มบานแล้ว ก็ให้ปิดไฟนะครับ แล้วก็เราจะปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะครับ เราลองมาเช็คดูกันว่าถั่วของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ จะเห็นว่าถั่วของเราเนี่ยเริ่มอืดแล้วก็มีน้ำที่ท่วมถั่วอยู่เนี่ยเริ่มหายไปหมดแล้วนะครับ แบบนี้คือถูกต้องดีงามนะครับ พอได้ตามนี้แล้วนะ เรามาลงมือกันต่อครับ เราจะเติมน้ำลงไป อยากได้น้ำเยอะขนาดไหนตามชอบเลยนะครับ วันนี้คริสใช้ประมาณ แปดร้อย มิลลิลิตร เปิดไฟกลางนะครับ แล้วต้มต่อ ระหว่างที่รอถั่วของเราเดือดนะครับ เรามาเตรียมส่วนผสมที่เหลือกันครับ ก็จะมีใบเตยหอมนะครับ อันนี้คริสตัดมาจากหลังบ้าน ใบมันจะเล็กๆนะครับ แต่มันหอมมากเลยนะครับ จับมามัดๆครับ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อ มันจะได้ไม่กระจัดกระจายไปทั่วนะครับ ถ้าใครไม่มีหรือไม่ชอบกลิ่นใบเตยผ่านได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีน้ำตาลนะครับ วันนี้คือใช้น้ำตาลแบบไม่ฟอกสี เพื่อนๆถนัดน้ำตาลแบบไหน เอาตามที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วย้อนกลับมาดูถั่วเขียวของเรากันนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วประมาณ สิบ นาที ลองเช็คดูว่าถั่วเขียวบานนุ่มตามต้องการหรือยัง ถ้าได้ตามต้องการแล้วใส่ใบเตยลงไปก่อนครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับ แล้วก็เกลือป่นไปปลายช้อนครับ ก่อนใส่น้ำตาลเพื่อนๆต้องแน่ใจนะครับว่าถั่วของเราเนี่ยเปื่อยตามที่เราอยากได้แล้ว เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำตาลไปก่อนที่ถั่วของเราจะเปื่อยเนี่ยน้ำตาลจะไปรัดนะครับ ทำให้ถั่วของเราเนี่ยต้องใช้เวลานานขึ้นกว่าจะเปื่อย พอเราใส่น้ำตาลแล้วนะครับ คนให้น้ำตาลละลายให้หมดเลย แล้วก็ลองชิมรสชาติดู ถ้าไม่หวานก็เพิ่มเติมน้ำตาลได้ตามชอบนะครับ พอเราได้รสชาติตามต้องการแล้วนะครับ ก็ปิดไฟยกลงนะครับ แล้วพักไว้แป๊บหนึ่ง มาเตรียมกะทิสำหรับราดหน้ากันก่อนนะครับ เราจะใช้แค่กะทิกับเกลือหนึ่งหยิบมือนะครับ ตั้งไฟอ่อนๆ แล้วก็คนให้เกลือละลายในน้ำกะทิเลยนะครับ พอน้ำกะทิเดือดนิดๆเท่านั้นนะครับ กะทิของเราก็ถือว่าพร้อมใช้งานแล้ว เราก็มาจัดเสิร์ฟกันเลยครับ ตักใส่ถ้วยหยอดหน้าด้วยกะทินิดนึง แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ ถ้าใครไม่ชอบจะไม่หยอดก็ไม่มีปัญหาครับ วันนี้คริสขอตัวไปก่อนนะครับทุกคน เราไว้เจอกันใหม่เร็วๆนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้เราบ้างนะครับ ใครอยากคุยกับคริสก็เขียนไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ บ๊ายบายครับ